เป็นหยังบ่
เอาให้มาสัมผัสน้องว่าน้องอายุสิบห้าปี
บรรลุคนคืองามแท้บรรลุไข่ก็ยังแบ่นี่ละโอ้ย
เห็นนี่ล่ะตัวแนวจังสี่เนี่ยกับพาพ่อดังเลยพ่อ
ถ้าเจ้าผสมพันธุ์กันยังไงเสด็จดูนี่
พ่ออย่าลืมได
ไม่อยาก
ผู้ใดพาพ่อเนี่ยพาพ่อไปได้เสมอผู้ใด
ฮะ
เอ
โอ้
อ ยาปากยาปาก
เป็นอะไรเป็นอะไรน่ารักเลยตุลุตุลุตุลุ
นี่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 
ไอพ่อยอมเลย
หยอกยังไงลูกเป็นสาวเรา
เอาไอ้ยองไม่ได้กี่
อีดีใจอีหล่ะเป็น
บ้า
ว่า
สาวแล้ว
เออ น้องฟ้าใสหนูอยู่ที่ฮะ
อันนี้เนี่ย เดี๋ยวอันนี้จะปีก่อน
สิบห้า
คือเป็นสาวกว่าดูซะนะ กูยังเท่าไหร่กูยังอายุเท่าไหร่ ป้าสูงเง่าเขาดี
ครับ
ชื่อยังก็โลก
ชื่อน้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใสเป็นคนอำเภอ
จ้า อำเภอนากลางค่ะ
โอ้
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
แลน แลนไป
เมียนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านเจ้าภาพเด้อครับเด้อสักหาหน้าที่เด้อเดี๋ยวให้ลูกหลานเพิ่นมาสมัครล้างหันเพื่อเพิ่นป้านาเพิ่นอาจจะเป็นดาวดวงไม้บนเวทีสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ก็เชิญลูกหลานเออมาสมัครหลังหันสาวน้อยเพชรแพง
จังเลย เออ น้องบัวน้องบัวลำพู มาสมัครอยู่วัดบ้านเอียงก่อน
เออ
บ้านยังรอ
แมนเอาลองเพลงหยังลูกเอาเพลงหยัง
เออ
ห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะ
อ๋อ
เอออ่ะ
ว่ามันตีลิขสิทธิ์เลยเอาเพลงอันเอาเพลงก่อนไปลองอยู่หลังหัน
เดี๋ยวผมมี
อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ
เออยังเออได้มาไรใจเอาลองมึงลองมึง
เออ เออ คันนี้แล้วก็สิยูทูบไปบ่ได้ เออ
แมน
แรงเชียร์กับสิบ่ถึง
แมน
เออ
นี่ยูทูบเบอร์ลงได้เพลงนี่ลงได้
อ่ะ อยากเอิ้นอ้าย
ลายเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมา ย่อไกล ลายานแต่หวานปากหมอ นั่นมา ล่อ ให้หมด ตาย ว่าน้ำกันนะแม่เด้อ
เออป้อนไปน้ำลูกป้อนไปน้ำ ขอเสียงคนหน้าภาพเนี่ย
หลายใจบ่นอ มามาแม่นบ่ได้คำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย ลายันบ่ใจบ่ใจ บ่หลายก็พาลงลอย สาวเพบ้านงานนา ยานว่าสิคานลาดลอย อย่ามาเตียแถลงลมเกี่ยวผ้าคือมาหยอกไหล สาวบ้านนองนา ประสาซื่อๆดอกอาย และยันว่าตัวหัวใจ ให้ลมขึ้นลำลองลอง คือตัวน้องให้ลงความหวานได้อย่างเป็นตาคือตัวน้องให้ลงความหวานได้อย่างเป็นตาคือหาทางสมเนียนให้ลงหลอกวางใจจำไม่ได้บอกไงเอาเหลือหาทักมาหาหันมาไกลโจจะไว้อย่าสู้กายเด้อพี่โจจะไว้อย่าสู้กายเด้อพี่อาการแบบนี้แล้วจะสื่อว่าจังได อยากเอินอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใด แน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกหลายหล่นสะสายอายแม่ คงเสอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่ ไม่อามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจากหาดกล้ามา แอบลอยใจผู้ใดมา แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายครั้งอย่างหักแบหักตัวหรือว่าหักแท้ได้แบบจังเป็นจริงอย่าลงสู่เพียงถ้าใจไม่หวั่นอย่าหัวใจกันถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่นี้ อาย
น้องฟ้าใสครับเดินทางมาจากอำเภอนากลาง
ครับผม
เออมาสมัครอยู่หลังหาน
มันนี่ถามจังหวะเนี่ย
ถาม
ตื่นไหมลูก
นิดหน่อยค่ะ
เอาจังสี่ผู้นี่พ่อโจไปฟังเสียงเรารับเลยรับเลยรับเลย
ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
รับแล้วที โอ้หลายรับเลยครับลูกหลานพี่น้องน้องบัวลำพู
เออเป็นตัวแทน
แนนครับ
เออหรือมีผู้ใดอยากสมัครอีกเดี๋ยวอีกประมาณเดือนมิถุนายนนะ
ใช้ได้เลย
ประมาณเดือนมิถุนายนเขาสี่ออดิชั่นอยู่แล้วก็เราจะทำการซ้อมวงตั้งแต่มิถุนากรกฎานะครับเราจะเปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
แนนครับ
นะครับกับวงสองของเขาเดี๋ยวระบบเวทีเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ
จ้องอะไรเด้บักมือกองอะไรจ้องอะไรเด้เนี่ยลูกผู้ใดบักคำหวานแล้ว บ่ได้บ่ได้
มันเป็นลูกไผ่มันเป็นลูกไผ่
ลูกไข่ดีละ เห็นผู้สาวงามมาสมัครล้างห้านนี่จ้องเลยเด้นี่
เอาพอละ
บักเต้ยหำหวาน
เอาละเอาหลานไปเสียงเอาหลานไปเสียงเอา
เอารับเสียงบ่ได้บ่ได้
เอาลูกสาวไปมากกว่านี้
ไปลูกไปพ่อพาไปไป
เออเออนะลูกสาวไปมากกว่านี้
บั้งไฟกู้ยโสธรค่ะ
อันนี้ก่อนที่ทางทีมงานจะเปิดทำการแสดงก็คงจะได้กราบเรียนเชิญนะครับไปยัง ทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านและชุมชนให้พี่น้องได้รับทราบตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพิธีกรพิธีการบนเวทีครับ
สวัสดีครับ โอ้เตรียมตาครับ เดี๋ยวก็เห็นหรอกครับพี่น้องสวัสดีครับทุกผู้ทุกคน นะ ผม ดีใจหลายๆเนาะที่เห็นพี่น้องบ้านเฮาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ ล้นหลามเหลือเกินนะครับเมื่อนี้นะครับ ฝนฟ้าก็คือสิบตกเนาะครับ ก่อนอื่นขอเวลาเจ้าภาพจักแป๊บหนึ่งนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแป๊บหนึ่งบ่โดนนะครับสิได้เบิ่งหมอลำนะครับ